เด็กที่ไม่พูดกินผลไม้ชนิดนี้แล้วจะพูดได้จริงเหรอเอิร์ธสดชื่นพาไปชิมผลไม้โบราณหายากครับ มันเหมือนคล้ายๆพับช็อกโกแลตนะ
ค่ะ
แล้วถ้าสุกมามันจะเหมือน คุณดูนี่นี่นี่เหมือนเอบิลก็เหมือน เหมือนมะเขือก็เหมือน ใครรู้ว่าลูกอะไรบอกเอิร์ธสดชื่นทีแต่ตอนนี้ป้านง
ยังไม่บอกใช่มันเป็นแบบผลไม้โบราณแล้วก็เด็กที่ไม่พูดกินแล้วจะพูดได้
เนี่ย เดี๋ยวจริงอะ
จริง
คือยังไงคือเขาเชื่อกันเหรอ
แบบไม่ เป็นมันเป็นที่เชื่อมานมนาน
ว่า
หากเด็กไม่พูดแล้วจะพูดได้กินลูกพันนี้เข้าไปค่ะเด็ดเลยค่ะ
มาใกล้ๆครับมาเกิดมาไม่เคยเห็นจริงๆใครเคยเห็นบอกผมทีถ้าสุกแล้วจะเป็นสีเหลือง
ค่ะเหลือง
ถ้าไม่สุกจะเป็นสีเขียว
มีคนมาเอาไปแบบเด็กพูดไม่ได้แล้วพูดได้ พูดเก่ง
อันนี้จริงป่ะเนี่ย
จริงจริงมีคนมาเอาไปแล้ว
ป้านง เอาจริงๆเปล่า
จริงมาก
เอ้ย
บอกได้เลย
เหมือนมะเขือจริงๆอ่ะ
แต่นี่ลูกยังเล็กนะ
อุ้ยมันมีใหญ่กว่านี้หรอ
ใหญ่กว่านี้
เนี่ย เนื้อข้างในมันนุ่มๆนะ มีค่ะอุ้ย
เห็นไหม
เฮ้ย
ชิมดูซิเป็นไงมั่ง
เบิกกินได้ไหม
เบิกคนเขากินนะแต่เราไม่ได้กินนะ
อุ้ย เกิดมาผมไม่เคยเห็นเลยผลไม้ชนิดนี้
มันหายาก
แล้วป้านงปลูกกี่ปีได้กินอ่ะ
อันเนี้ยนะมันอยู่บนดอนจริงๆต้องอยู่ริมตลิ่ง
กี่ปี
แต่ต้นใหญ่มากนี่มันเนี่ยต้นนี้10 กว่าปีแล้ว
กลิ่นหอมเย็นๆเหมือนแตงๆอ่ะ
มันรสชาติ
กลิ่นเอาแค่กลิ่นนะผมคิดว่ากลิ่นเหมือนแตงเหมือน แตงไทย ทึ่งมากไม่เคยเห็นเลยผลไม้อะไรอ่ะผลไม้อะไร
หายาก
แล้วถ้าตากล้องผมเขาไม่ค่อยพูดให้เขากินเขาจะพูดไหม
อาจจะพูด
ลองดูใครจำป้านงได้มั่งป้านงสวนทุเรียนป้านงบ้านโป่ง
เอิร์ธมาถ่ายวันเดียว
หมดสวน <laughs> กินตรงไหนป้านงนี่คือว่าวิธีการกินมาดูครับ
กินเนื้อมันกินเนื้อปอกเนี่ย
คือเราแกะเม็ดตรงเนี้ยแล้วเรากินเม็ดเอาไปคั่วแล้วเราทิ้งเนื้ออย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เม็ดไม่เอาเอาแต่เนื้อตรงนี้ปอกเปลือกกินเนี่ย
อ๋อ มางั้นก็ชิมมา
เอา
ต้นอะไรอ่ะ กินแล้วไม่กินแล้วพูดได้เลยเหรอ
พูดเก่ง
พูดเก่ง ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพูดไม่หยุด
เดี๋ยวพูดไม่หยุด
นั่นน่ะสิ
ยุ่งแล้วเนี่ยเนื้อมันฉ่ำมากๆเลยเนอะ แล้ว พอปอกมาเนื้อของเขา เหมือนมะม่วง
ชิมนะ ชิมเนี่ย
เหมือนมะม่วงอารมณ์มะม่วง เนอะครั้งแรกในชีวิตนะครับต้นยังไม่บอกใช่ไหม
ค่ะ
มาครับครั้งแรกในชีวิตผลไม้อะไรก็ยังไม่รู้เดี๋ยวป้านงบอกลงท้องครับ
เป็นไง เป็นไงบ้าง
ขอมีดขอมีด
มี
เชื่อไหม คุณดูจากหน้าผมแล้วกันมันมาทางไหนอ่ะ คือตอนแรกผมกินอ่ะ ถ้าได้กินอ่ะจินตนาการผมรู้สึกว่าผมจะต้องได้กินผลไม้ที่อารมณ์เหมือนแตงไทย แต่ที่กินคำแรก เนื้อเหมือนมะม่วงเลย เนื้อเหมือนมะม่วงเลย มาครับ ต้นอะไรยังไม่รู้ลงท้องครับ มีลูกไหมอ่ะ
มีข้างบน เม็ดก็อมๆนะ ไปปลูกได้
วันนี้คือเปิดประสบการณ์ชีวิตอีกแล้ว แล้วมันหยุดไม่ได้ไง ทำยังไงเราต้องกินต่อเดี๋ยวเราจะได้บรรยายรสนะครับอ๋อตรงนี้คือมีเม็ด2เม็ดลูกอะไรครับ
เฉลยไหมคะ
เฉลยเลยขอเฉลย
ลูกมาพูด
มาพูด
มาพูด
กินแล้วคือจากที่มะพูดไม่พูดกินแล้วพูดเลยพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
เด็ก
ถ้ารู้อะไรจะหามาให้ป้านง
ใช่ได้เลย
<laughs> ชิมอีกลูกนะ เชื่อไหมว่า ผมยังไม่ได้ปลูก
เอาไปปลูกได้
แล้วจะมีที่เกาะผลไม้แปลงผมแน่นอน ผมจะกินอย่างนี้เลยป้านงดูนะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับป้านงนะ
ได้กินได้อย่างนั้นน่ะ
นี่นะ
ทานทั้งเปลือกก็ได้เขาทานกันทั้งเปลือกเราไม่ได้ฉีดยากินได้
เหรอ แล้วเพิ่งบอกแกะทำไม
<laughs> ยาไม่ได้ฉีดไม่ต้องกลัว
บอก รสชาตินะครับ ผมว่ามันไม่สามารถจะไปเปรียบเทียบกับอะไรได้เลย
ผลไม้ไม่มีแบบนี้
นึกไม่ออกว่ารสชาติมันเป็นไง
ไม่มี
มันเป็นเปรี้ยว อมหวาน
ค่ะ
ป้านงบอกว่าถ้ามันสุกมันจะหวานไปเลย
หวานกว่านี่
หวานไปเลยมีเปรี้ยวไหมครับ
ส้มออกส้มกับนี่มันจะหวาน
แล้วเปรี้ยวน้อยลง
เปรี้ยวน้อยลง
ผมรู้แล้วอารมณ์เหมือนมะม่วง
มะม่วงอกล่องพวกเนี้ย
เหมือนเนื้อเหมือนมะม่วงอ่ะกินแล้วชื่นใจกินเอาอร่อยได้เลย กินชื่นใจแล้วกิน เปรี้ยวอมหวานโอ้โห คุณน่าชอบนะมันเปรี้ยวดิอ่ะตากล้องชอบ ดูหน้าเขาดิ เฮ้ยวันนี้ตากล้อง
ไม่เปรี้ยวมากนะ
ป้านง
ฮะ
ฟังดิตากล้องยังไม่ได้พูดเลยนะวันนี้
เริ่มพูดแล้ว
มาคราวที่แล้ว
เริ่มพูดแล้ว
มาคราวที่แล้วป้านงได้ยินเสียงตากล้องมาที่ผมมาถ่าย
ไม่พูด
ไม่พูดสักคำเลย
กินมาพูดไปพูดแล้ว
ลองกินดูดิลองกินดิ น่าพูดเลย
<laughs>
เลือดเชื้อ
นั่นแหละสิ
มันเลือดเชื้อ มันเลย
กินเพลินอย่างเงี้ย
นะ
กินเพลิน
มันเปรี้ยวๆหวาน
เปรี้ยวหวาน
มะ
มะพูดผมว่าผลไม้ชนิดนี้ไม่ได้ทำให้พูดแล้วแหละ
พูด
ทำให้หยุดพูดแล้วกินไม่หยุด เขายังไม่หยุดเลย พูดหน่อยครับ
ชอบ
ชอบ
ชอบเปรี้ยวๆ
นี่ชอบนี่ถือว่าพูดเยอะแล้ว
เหมือนเทวดามาโปรด
ทำไมอ่ะ
เหมือนมีเทวดามาเปิดเอิร์ธเนี่ยเป็นเทวดาน้อย
ทำไมอ่ะ
มาโปรดป้าไง
ครับเพราะตอนแรกป้านงบอกว่าตอนแรกจะขาย
ทำให้
จะต้องไปนี่เลยใช่ไหม
ต้องไปกวนนะเพราะว่า
กะว่าจะต้องกวนแล้ว
กวนแล้วล่ะเพราะว่า
เนี่ยผมมาถ่ายสวนป้านงแบบเนี้ยพี่โอจริงอาจจะไปกวนเลยเหรอ
มันสุก มันสุกโพสายจะไหม
ฝ่ายจะไม่
แต่บอกเนี่ยไม่ได้ลูกเทวดามาช่วยตายแล้ว
เนี่ยนี่คือ
ต้นยักษ์
ต้นใหญ่มากอ่ะเฮ้ยกินมั้งดิกระท้อนนะอยากกิน
เก็บมาให้แล้วไง
ล่นเหรอ
เก็บมาให้แล้ว
นี่กระท้อนหล่นสวนป้านงฮะ
หวานไหม ก็ เอิร์ธลองคิดดูแล้วกัน คนมาซื้อทุเรียนน่ะ เขาขอซื้อไม่มีเวลาขาย
กระท้อนล่น พี่เอเก็บมาให้ผมกินคุณกินกระท้อนล่นดิ อร่อยอย่างเงี้ย
ไม่มีเวลาเก็บขาย
ดีใจมากค่ะที่น้องมาแล้วก็คนรู้จักเยอะจริงๆอ่ะพี่อ่ะอยากให้เป็นที่รู้จักของบ้านโป่งเยอะๆอยู่แล้วพอดีมาน้องมาช่วยอีกก็คนรู้จักเยอะมากขึ้นติดต่อที่เพจ Facebook นะคะสวนป้านงค่ะสวนทุเรียนป้านงบ้านโป่งนะคะ
มีอะไรให้ทานบ้าง
มีทุเรียนค่ะแต่ตอนนี้หมดแล้วต้องเป็นปีหน้าค่ะ
มีทุเรียนกระท้อนมังคุดส้มโอ
ค่ะกระท้อน ค่ะ
มะพูด
ค่ะ
แล้วอะไรอีกอะ
ลองกองค่ะ
ลองกองลิ้นจี่
ลิ้นจี่
มะยงชิดสุดยอดอร่อยแต่หมดไปแล้ว
ค่ะ
มีผลไม้ตามฤดูกาล
ใช่ค่ะ
ใครอยากจะไปสั่งจองที่ไหนครับเชิญครับ
สั่งจองได้ที่เพจ Facebook นะคะทุเรียนสวนทุเรียนป้านงบ้านโป่งค่ะ089ค่ะ530 6642นะคะโทรหาน้องน้องออกปุ๊บ2 ทุ่มใช่ไหมติ๊ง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 ยันเช้า
คือ
FC น้องเยอะมาก
ยังไม่ได้ดูอ่ะ
ยังไม่ได้ดู
เพราะว่าไม่มีเวลาเลย
ทุกวันนี้ก็ยังตอบไม่หมดเลย
ตอบไม่หมด
ตอบไม่หมด
มีความสุขมากได้ลูกเทวดามาช่วยนะแม้ทุเรียนป้าก็หมดเร็วขึ้น
ส่งความสดชื่นจากบ้านโป่งครับขอทุกคนสด
สดชื่น